สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแต้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในชั่วโมงที่สามนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ในชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ การแต่งกายอย่างไรให้น่าดูใช่ไหมคะ การแต่งกายที่เหมาะสมตามโอกาสใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายอยู่บ้าน ไปโรงเรียน ไปเที่ยว ไปวัด ไปงานศพ แต่งกายในฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะเรียนในเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้าใช่ไหมคะ รู้จากการแต่งกายแล้ว เราก็ต้องรู้จากการจัดเก็บเสื้อผ้าของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ การจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ เด็กๆสังเกตดูจากภาพนะคะ จากภาพ จัดเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยไหมคะ ไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะ แขวนทุกที่เลยใช่ไหม แต่ถ้าเรารู้จักการจัดเก็บเสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าของเราจะเรียบร้อยมากเลยนะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นแยกเป็นประเภท อย่างเช่นเสื้อผ้าที่นักเรียนสวมใส่ ควรจะเก็บยังไง เก็บไว้ที่ไหน วันนี้เราจะได้เรียนกันค่ะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ ควรจะปฏิบัติคือ โยนทิ้งไหมคะ ไม่โยนทิ้งนะคะ พับเก็บใส่ตู้ แยกเป็นประเภทให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ถุงเท้านะคะ ชุดชั้นใน ของนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่อยู่บ้านนะคะ หรือว่าเราจะนำมากองรวมกันเลย อย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่การจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ แบบนั้นน่ะ คือวาง ฉันจะวางไว้ตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าถ้ามาเรามาหา เราหาเจอไหมคะ ไม่เจอใช่ไหมคะ เราควรจะผึ่งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไว้ที่ ราวให้เหงื่อมันแห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้าควรจะแยกเป็นประเภทผ้าขาวกับผ้าสีนะคะ เพื่อ ง่ายต่อการซักนะคะ เพราะว่าการซักถ้าซักรวมกันระหว่าง ผ้าขาวกับผ้าสีนะคะ ผ้าสีก็คือผ้าที่มีเสื้อที่มีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะที่ตกสีนะคะ แล้วถ้าเราซักรวมกันกับเสื้อสีขาวนะคะ ก็จะทำให้เสื้อของเรานะคะ ไม่ได้ขาวอีกต่อไปค่ะ นำเสื้อผ้า ไปซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ จัดเก็บเสื้อผ้าที่แห้งแล้วใส่ตะกร้านะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าจะมีเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด และก็เสื้อผ้าที่ต้องรีดนะคะ อย่างเช่น เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดก็ประเภทเช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ผ้าเช็ดตัว ถุงเท้า ชุดชั้นในนะคะ ไม่ต้องรีดนะคะ พับแล้ว พับเก็บแล้วแยกแต่ละประเภทนะคะ แยกแต่ละประเภทเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เขาจะมี ชั้นที่ใส่ ถุงเท้า กางเกงใน พับเสื้อยืดให้เรียบร้อย ชุดที่ใส่ไปโรงเรียนจะแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ไว้ด้านบนนะคะ เสื้อผ้าที่ต้องรีดเช่น ชุดนักเรียน เสื้อเชิ้ต กระโปรงนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วควรใส่ไม้แขวนแล้วนำไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเพื่อประโยชน์มีดังนี้ค่ะเด็กๆ มีประโยชน์ดังนี้ จัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ คือเป็นการสร้างวินัยให้ตนเอง เป็นคนมีระเบียบวินัย หาของก็หาเจอนะคะ อย่างเช่นวางรองเท้า นักเรียนไว้ รองเท้าพละ รองเท้าใส่เที่ยว จัดเก็บให้เรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่จัดเก็บ วางไว้ละเกะละกะ บางคนนะคะ อาจจะหาไม่เจอ บางคนอาจจะใส่มาโรงเรียนด้วยความรีบ หยิบ รองเท้า นักเรียนมาข้างหนึ่ง รองเท้าใส่เที่ยวข้างหนึ่ง ขึ้นรถนักเรียนมา เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเรารู้จักจัดเก็บนะคะ เราก็จะเป็นการสร้างวินัยให้กับตนเองนะคะ สองนะคะ ช่วยให้มองดูสะอาดตา เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สาม หยิบใช้ได้สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาค้นหานะคะ ถ้าเด็กๆอยากได้ถุงเท้า สีขาว ใส่มาโรงเรียนนะคะ ก็ไปหยิบรองเท้าถุงเท้าที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วใส่มาโรงเรียน แต่ถ้าเราไม่จัดเก็บเลย ถุงเท้าไปเที่ยว ถุงเท้าใส่มาโรงเรียน หยิบมาคนละสี ด้วยความรีบขึ้นรถนักเรียนใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง ข้างหนึ่งสีแดง ข้างหนึ่งสีขาว ให้เขาไหมคะ ให้เขาใช่ไหม สี่ ป้องกันสัตว์ต่างๆ เช่น หนู แมลงสาบ มด มาอาศัยและทำลายเสื้อผ้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไว้นะคะ เด็กๆ บางทีนะคะ อาจจะมีมดนะคะ มาทำรังนะคะ ที่เสื้อผ้าของเราได้นะคะ เด็กๆ ห้านะคะ ป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ที่เวลาที่เราไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ ถ้าเราจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เราก็จะดูสะอาดเรียบร้อยสะอาดตา แล้วก็ไม่มีฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกเช่น นก อาจจะมา ขี้ใส่หรือว่าอาจจะเป็นแมลงสาบ ตุ๊กแกอะไรอย่างนี้นะคะ หก ช่วยให้เสื้อผ้านะคะ เก็บไว้ได้ยาวนาน เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเราเก็บเสื้อผ้าไม่ดีนะคะ อาจจะมีมดแมลงสาบมาแทะของเรานะคะ เราอาจจะใส่ได้ไม่นานนะคะ แต่ถ้าเราเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะคือเป็นการประหยัด อาจจะ นำมาใช้ได้สำหรับน้องนะคะ ถึงเราใส่ไม่ได้ แต่ว่าน้องเราใส่ได้ใช่ไหมคะ เป็นการประหยัดบ้างนะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนมาแล้ว เด็กๆพอจะสรุปได้ไหมคะว่าในการเรียนเรื่องนี้เด็กๆได้อะไรบ้าง เด็กๆได้รู้จักการ จัดเก็บเสื้อผ้าใช่ไหมคะ การจัดเก็บเสื้อผ้า การจัดเก็บ ถุงเท้ารองเท้าใช่ไหมคะ การจัดเก็บรองเท้า ถุงเท้านะคะ ถ้าเราไม่จัดเก็บมันจะสะอาดเรียบร้อยไหมคะ ไม่ ไม่งามตาใช่ไหมคะเด็กๆ อะไรอีกคะ วิธีการพับผ้า พับผ้าเข้าตู้ อะไรอีกคะ การจัดเก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่รีด และก็ไม่ต้อง รีดใช่ไหมคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด มีอะไรบ้างคะ คือชุดแบบไหนบ้าง กางเกงยืด กางเกงขาสั้น เสื้อกล้าม ถุงเท้า ชุดชั้นใน อันนี้คือเสื้อผ้าที่เราไม่ต้องรีดใช่ไหมคะ สามารถพับ และก็เก็บแยกประเภทได้เลยใช่ไหมคะ เสื้อผ้าที่ต้องรีดล่ะคะ เสื้อผ้าที่ต้องรีดคือ ชุดนักเรียน เสื้อเชิ้ต กระโปรงนักเรียน กางเกงนัก เรียน ใช่ไหมคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้อง รีด เด็กๆรีดผ้าเป็นหรือยังคะ ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ บางคนบอกหนูเป็นแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ครูแต้มเชื่อว่าเด็กๆมีความรู้และความเข้าใจจากการเรียนนะคะ ของครูแต้มแล้วแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะครูแต้มมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ทำในชั่วโมงนี้นะคะ ใบงาน เรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ ใบงานเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ปฏิบัติถูกต้อง และกาเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง นะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆอ่านตามครูแต้มนะคะ ข้าวหอมใส่เสื้อยืดและกางเกงขาสั้นเมื่ออยู่บ้าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วยกันอ่านนะคะ รอบนี้เด็กๆช่วยกันอ่านค่ะ ข้าวหอม ใส่เสื้อยืด และกางเกงขาสั้นเมื่ออยู่บ้าน ถูกหรือผิดคะ ถูกใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่หนึ่ง ข้อที่ สอง เด็กอ่านตามครูแต้มนะคะ ต้นน้ำพับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า ข้อที่สองอีกครั้งนะคะพร้อมๆกันค่ะ ต้นน้ำพับเสื้อ ที่ใส่แล้วเก็บไว้ ในตู้เสื้อผ้า ถูกหรือผิดคะ เสื้อผ้าที่ต้นน้ำใส่แล้ว แล้วก็พับ เก็บในตู้เสื้อผ้า ถูกหรือผิด ผิดใช่ไหมคะ ข้อที่สามอ่านตามครูแต้มค่ะ ฝ้ายแยกถุงเท้าและเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไว้คนละตะกร้า อีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมๆกันค่ะ ฝ้ายแยกถุงเท้าและเสื้อผ้า ขอโทษนะคะเอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝ้ายแยกถุงเท้าและเสื้อที่ใส่แล้วไว้คนละตะกร้า ถูกหรือผิดคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝ้าย แยกถุงเท้า และเสื้อ ที่ใส่แล้วไว้คนละตะกร้า ถูกหรือผิดคะ ถูก ข้อที่ สี่ข้อที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆฝึกทำเองได้ไหมคะ ข้อที่สี่และข้อที่สิบนะคะคุณครูฝากให้เด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะอย่าลืมนะคะส่งแบบฝึกหัดส่งใบงานของครูแต้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแต้มก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมส่งการบ้านครูแต้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ